เสนอเรานะครับ ครับผม
เป็นที่พอใจไหมข้อเสนอของเรามีอะไรบ้างพอลอง
ก็คือข้อเสนอของทางประชาคมอุเทนถวายนะครับ ประชาคมอุเทนถวายประกอบไปด้วยนักศึกษาปัจจุบันนะครับ ศิษย์เก่า ทั้งประเทศนะครับ มี6ข้อเสนอครับข้อแรกคัดค้านการย้ายอุเทนถวายนะครับ ออกจากพื้นที่ตั้งเดิมครับ ข้อ2นะครับ เสนอให้มีการจัดทำร่างยกวิทยาฐานะขึ้นนะครับ ให้กลับมามีชื่ออุเทนถวายตามเดิมครับ ข้อ3ครับ ขอให้อุเทนถวายครับมีเอกสิทธิ์ในการจัดการบริหารดูแลตนเองครับ ข้อที่4ครับ ขอให้อุเทนถวายนะครับ ได้เป็นที่ดินสาธารณประโยชน์ครับเพื่อเป็นสมบัติของประเทศชาติและประโยชน์ของประชาชนต่อไปครับ ข้อที่5ครับ ขอให้มีการระงับการโยกย้ายบุคลากรหรือนักศึกษา ออกจากพื้นที่เดิมครับหรือการให้ย้ายไปอยู่ที่วิทยาเขตอื่นครับ ข้อที่6ครับ ขอให้ได้มีการ ทำหนังสือครับแต่งตั้งคณะกรรมการติดตามขับเคลื่อน ทุกข้อเสนอครับที่ได้มีการเสนอไปครับเพื่อให้ติดตามผลให้สำเร็จครับ
วันนี้เราให้เวลาเท่าไหร่อะคะ
เดี๋ยวนะผมขอแถลงก่อน กราบสวัสดีทุกท่าน ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เรื่องขอคัดค้านการย้ายอุเทนถวาย กราบเรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เนื่องด้วยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชประสงค์อุทิศที่ดินพิพาทเพื่อใช้เฉพาะกิจการการศึกษาวิชาช่าง โดยมีการก่อสร้างอาคารสำหรับให้ประชาชนได้ใช้ร่วมกัน ตั้งแต่เป็นโรงงานนักเรียนเพาะช่าง การอุทิศดังกล่าวมีผลเป็นกฎหมายตามรูปแบบการปกครองในขณะนั้น ต่อมาที่ดินพร้อมอาคารได้ยกวิทยาฐานะเป็นโรงเรียนช่างก่อสร้างอุเทนถวาย ปัจจุบันคือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกเขตพื้นที่อุเทนถวายถนนพญาไท นับแต่ทรงมีพระมหากรุณาอุทิศให้ที่ดินพิพาท จึงเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน ซึ่งได้ดำเนินการตามวัตถุประสงค์ ที่ได้รับอุทิศให้ตลอดมา จนถึงปัจจุบันคำพิพากษา หรือคำวินิจฉัยของศาลหรือองค์กรใดไม่อาจเปลี่ยนแปลงสาธารณสมบัติของแผ่นดิน ที่ดินของนิติบุคคล การเปลี่ยนแปลงนำที่ดินและสิ่งปลูกสร้างดังกล่าวไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ หรือทรงอุทิศ ย่อมมิอาจทำได้ ส่วนคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุด ไม่ได้สั่งให้ย้าย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกเขตพื้นที่อุเทนถวายแต่วินิจฉัยยกฟ้อง เพราะมีข้อเท็จจริงไม่พอรับฟังได้เท่านั้นหาใช่เป็นผลให้เปลี่ยนแปลง สาธารณสมบัติของแผ่นดินที่ใช้เพื่อสาธารณประโยชน์เพื่อการศึกษา ให้ตกเป็นของนิติบุคคลอื่น นำไปแสวงหาผลประโยชน์เชิงพาณิชย์ หรือเปลี่ยนแปลงเป็นอื่น อันเป็นการนอกวัตถุประสงค์ได้แต่อย่างใด กรณีกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ได้มีประกาศผ่านสื่อโดยอาศัย เหตุที่มีการทำร้ายนักศึกษาต่างสถาบัน ว่าจะปิดรับนักศึกษาปีการศึกษา 2567 และต่อมาเปลี่ยนเป็นว่าจะยังมีการเปิดรับนักศึกษาต่อ แต่ให้ไปเรียนที่วิทยาเขตอื่น สโมสรนักศึกษา คณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกเขตพื้นที่อุเทนถวาย ถนนพญาไทเห็นว่าเป็นการไม่ถูกต้อง และไม่เป็นธรรมต่อนักศึกษาปัจจุบัน คณะศิษย์เก่าและบุคลากรชาวอุเทนถวาย ทั้งเป็นการนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมายหลายฉบับ จึงขอแสดงเจตจำนงชัดเจน แจ้งคัดค้านประกาศทั้งสองครั้ง และประกาศในทำนองดังกล่าว ส่วนที่มีการกล่าวอ้าง การก่อเหตุทะเลาะวิวาทระหว่างสถาบันตามที่ปรากฏเป็นข่าวนำมาเป็นเหตุผลในการย้ายเขตพื้นที่การศึกษาอุเทนถวาย ถนนพญาไท ไปอยู่สถานที่แห่งอื่น คณะนักศึกษาปัจจุบันขอเรียนว่าเป็นการหยิบฉวยเอาข้อเท็จจริงด้านเดียว มามุ่งกระทำต่อเขตพื้นที่การศึกษาอุเทนถวายถนนพญาไทเท่านั้น แท้จริงแล้วนักศึกษาทั้งอดีตและปัจจุบันส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นตัวการในเหตุดังกล่าว แต่มีหลักฐานเป็นข่าวเรื่อยมาว่า บุคคลภายนอกของทั้งสองสถาบันคู่พิพาท ที่สิ้นสภาพนักศึกษาแล้วเป็นผู้ก่อการหรือชักนำให้นักศึกษาส่วนน้อย ร่วมกันการรับผิดชอบ การทำโดยไม่ชอบได้ด้วยกฎหมาย ทั้งเป็นการกระทำนอกเขตพื้นที่อุเทนถวายถนนพญาไทโดยไม่อาจคาดหมายเวลาในการก่อการได้ ล้วนแต่เป็นการมุ่งก่อผลร้ายต่อนักศึกษาปัจจุบันของทั้งสองสถาบัน ผู้ตกเป็นเหยื่อ คณะนักศึกษาปัจจุบันเห็นด้วยว่าควรมีมาตรการแก้ปัญหา หรือกลุ่มบุคคลองค์การชักนำก่อเหตุร้ายแรงต่อนักศึกษาทั้งสองสถาบัน และเชื่อว่ามีวิธีที่ดีกว่าสามารถทำได้ โดยไม่ต้องทำลายประวัติศาสตร์ร่วมกัน ระหว่างหน่วยงานรัฐ ที่วางรากฐานการศึกษากับประชาชนผู้ได้รับโอกาสในการพัฒนาการศึกษาด้านวิชาชีพ แต่ไม่อาจเห็นพ้องด้วยการมุ่งย้ายเขตพื้นที่การศึกษาของอุเทนถวายถนนพญาไท แต่เพียงฝ่ายเดียวตลอดมา ทั้งที่การย้ายเขตพื้นที่การศึกษาอุเทนถวายถนนพญาไทเป็นคนละเรื่องกับกรณีบุคคลภายนอกได้มีการก่อเหตุ ต่อนักศึกษาทั้งสองสถาบัน อันเป็นการกระทำที่ไม่เป็นธรรม รังแกจะก่อปัญหาให้ขยายใหญ่โตบานปลายออกไป ฐานะนักศึกษาปัจจุบันเห็นว่าการโอนย้ายสถานศึกษาหรือคำสั่งปิดรับนักศึกษา เป็นการฝ่าฝืนกระทำนอกวัตถุประสงค์ ของการอุทิศ ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว นอกจากก่อความไม่เป็นธรรมต่อชาวอุเทนถวายแล้ว ยังขาดธรรมาภิบาลอาจเป็นกรณีเจ้าพนักงานกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัย รวมถึงความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์อีกด้วย ด้วยเหตุผลที่กล่าวมานั้น ทางสโมสรนักศึกษาจึงขอเรียนท่านรัฐมนตรีกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ได้โปรดพิจารณาอย่างถี่ถ้วนรอบคอบเป็นธรรมและเป็นไปตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว อุทิศที่ดินให้ใช้ ในเขตพื้นที่การศึกษาวิชาช่างอุเทนถวายสืบไป โดยไม่ให้มีการออกคำสั่งปิดรับนักศึกษาชั้นปีที่ 1 หรือโอนย้ายสถานศึกษาไปสถานที่อื่น ฝากเรียนในภาคการศึกษาถัดไปหรือกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งในทำนองดังกล่าว ดังนั้นเพื่อให้การพัฒนามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกเขตพื้นที่อุเทนถวาย เป็นไปอย่างมีคุณภาพ และประสิทธิภาพ จึงเห็นสมควรดังต่อไปนี้ สโมสรนักศึกษาอุเทนถวายขอสรุปข้อเสนอ ข้อคัดค้านข้อเรียกร้องตามวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ 1. ขอคัดค้านการย้ายเขตพื้นที่การศึกษา วิทยาเขตอุเทนถวาย ถนนพญาไทหรืออุเทนถวาย ออกจากที่ดินพิพาทดังเหตุผลที่กราบเรียนขึ้นข้างต้น และขอให้ทำลงตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อใช้เฉพาะกิจการศึกษาวิชาช่าง โดยมีชื่ออุเทนถวายไว้เช่นเดิม 2. ขอให้สนับสนุนจัดทำร่างยกวิทยาฐานะส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาที่ดินพระราชทานเพื่อการศึกษา อันเป็นที่ตั้งของอุเทนถวายให้มีศักยภาพและความพร้อมในการรับรอง พัฒนาสรรพความรู้และวิทยาการสมัยใหม่ที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างในปัจจุบันประเทศชาติ ให้พร้อมต่อการพัฒนาทางเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมอาจเป็นคุณประโยชน์ต่อประชาชนประเทศชาติ จนเป็นที่ปรากฏต่อสังคมโลกทั่วไป 3. ขอให้อุเทนถวายมีเอกสิทธิ์ในการบริหารจัดการด้านการเรียนการสอนและการพัฒนาสถานที่เพื่อรองรับการศึกษาและเป็นเอกเทศ โดยผ่านการกำกับดูแลและสนับสนุน จากหน่วยงานด้านการศึกษาของภาครัฐโดยตรง และมีเงื่อนไข ในการพัฒนาสถานศึกษาอุเทนถวายอยู่ภายใต้ภาระผูกพันการอ้างสิทธิ หรือกรรมสิทธิ์ที่ดินต่อนิติบุคคล จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพื่อสั่งชะลอระงับได้ 4. โดยเหตุที่ดินพิพาทเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน อุทิศให้โดยพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งมีเนื้อที่เป็นเศษเสี้ยวส่วนน้อยของที่ดินของนิติบุคคล จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แต่มีเหตุขัดข้องในการหยิบยกแปลความพระราชประสงค์ผิด แตกต่างไปจากประวัติความเป็นมาเพื่อเอาไปเป็นของนิติบุคคล ชาวอุเทนถวายจึงมีความจำเป็น โดยได้ทำการร้องขอความเป็นธรรมอันหนึ่ง ชาวอุเทนถวายขอให้ท่านนายกรัฐมนตรี ท่านคณะรัฐมนตรี และท่านประธานสภาผู้แทนราษฎร รวมถึงหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา ได้โปรดดำเนินมุ่งเน้นยึดถือประโยชน์การศึกษาให้เป็นที่ตั้งสำหรับการศึกษาวิชาช่างก่อสร้างเท่านั้น เพื่อให้เป็นไปตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยเข้ามายุติปัญหาการนำที่ดินพิพาทซึ่งเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน ที่มีวัตถุประสงค์เฉพาะเพื่อการศึกษา อันเป็นที่ตั้งของโรงเรียนช่างก่อสร้างอุเทนถวาย ไปเป็นของนิติบุคคล จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งสามารถนำไปใช้เพื่อการพาณิชย์ หรือประโยชน์ส่วนตัว ส่วนบุคคลใด ๆ ด้วยการจดทะเบียนโฉนดที่ดินพิพาทเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินสำหรับประชาชน ใช้ร่วมกัน เป็นที่ตั้งสถานศึกษานั้น และออกหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงและจดทะเบียนที่ดินสาธารณประโยชน์ตามแบบที่กฎหมายกำหนด 5. ขอให้ยกเลิกคำสั่ง ระงับคำสั่ง หรือไม่ออกคำสั่ง โดยมิให้มีการโยกย้ายนักศึกษาอุเทนถวายออกไป เรียนที่แห่งอื่น หรือการงดรับนักศึกษาใหม่ รวมทั้งการโยกย้ายคณะครู อาจารย์ บุคลากร และเจ้าหน้าที่ที่ไปประจำการที่อื่น 6. ขอให้มีการออกหนังสือแต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนการดำเนินการและปฏิบัติให้เป็นไปตามข้อเรียกร้อง โดยแต่งตั้งคณะกรรมการ3ฝ่าย สัดส่วนที่เท่ากัน มีประธานและคณะกรรมการฝ่ายที่3ที่มาจากบุคคลภายนอก ที่ไม่มีส่วนได้หรือส่วนเสีย ที่คาดหมายว่าจะได้ผลประโยชน์ได้เสียกับคู่กรณี และระบุกำหนดการแล้วเสร็จอย่างเป็นรูปธรรม จึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาความเข้าใจข้อเรียกร้องของชาวอุเทนถวายตามข้อหนังสือนี้ ก่อนสนับสนุนการดำเนินการหรือแนวทางใดๆ ในการยุติข้อพิพาทหากท่านรัฐมนตรีว่าการเห็นเป็นสมควรแล้ว ขอให้ได้โปรดมีหนังสือเชิญประชุม หรือแนวทางเสนอบุคคลฝ่ายคู่กรณี และเสนอประธานและคณะกรรมการฝ่ายที่ 3 เพื่อแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการขับเคลื่อนการดำเนินการและปฏิบัติให้เป็นไปตามข้อเรียกร้องเพื่อพัฒนามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก เขตพื้นที่อุเทนถวายถนนพญาไทจักเป็นพระคุณอย่างยิ่ง ขอแสดงความนับถือ นายกสโมสรนักศึกษา คณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกเขตพื้นที่อุเทนถวายขอบคุณครับ
แล้วคณะกรรมการที่เรียกร้องไปเนี่ยมีการคุยกันไหมว่าจะตั้งกันภายในกี่วัน
เดี๋ยวทางท่านรัฐมนตรี ท่านจะเอาไปปรึกษาแล้วก็จะท่านแจ้งกลับมาให้ครับ
วันนี้ท่านคุยอะไรเป็นพิเศษนอกเหนือจากเรื่องพวกนี้ไหม
ก็จะเป็นการที่ ก่อนหน้านี้ครับได้มีข่าวที่ถ่ายทอดออกไปว่าเราเนี่ย ปิดรับนักศึกษาแล้วก็จะย้ายไปเรียนที่วิทยาเขตอื่น แต่ก็ยังยืนยันคำเดิมครับว่าอุเทนถวายจะเปิดเรียนการเรียนการสอนที่เดิมครับ
เบื้องต้นวันนี้เปิดรับอยู่
ใช่ครับ
แต่เราเรื่องย้ายล่ะ
ย้ายตอนนี้ก็คือยังสู้ต่อไปครับ
ยังต้องสู้ต่อไป
ใช่ครับ
โอเค
ความชัดเจนในการประชุมครั้งต่อไปรัฐมนตรีได้บอกไหมคะว่าจะมีเมื่อไหร่เพราะว่าหลังจากที่ประชุมครั้งที่สองเนี่ย
ก็ท่านบอกว่าเดี๋ยวจะแจ้งกลับมาอีก
จากการที่ได้ประชุมกับรัฐมนตรีเมื่อกี้นี้แนวโน้ม น่าจะเป็นยังไงต่อไป
แนวโน้มตอนนี้นะครับ
ท่านจะให้ความสนับสนุน
ผมคิดว่าท่านก็จะให้ความสนับสนุนต่อไปครับ
แนวโน้มจะเป็นยังไงต่อ
แล้วก็จะมีการเรียกประชุมของทุกภาคส่วนอีกทีหนึ่งครับ
โดยเฉพาะกรณีที่เรื่องย้ายหรือไม่ย้ายหรือเปล่าครับแนวโน้มจะเป็นยังไงต่อไป
ต้องครับ อันนี้เราต้องรอดูต่อครับยังไม่มีใครตอบได้ครับ
ท่านยังไม่ได้รับปากอะไรพิเศษใช่ไหมครับในเรื่องของย้ายหรือไม่ย้ายหรือว่าต้องรอดู
ไม่ท่
ต้องรอดู
านบอกว่าจะเป็นประธานให้มาเรียกทางจุฬาฝั่งจุฬามาไกล่เกลี่ย
คือครับ
นะครับในการยุติข้อพิพาทดังกล่าวครับ
ท่านจะเป็นประธานคนกลางให้ครับ
เป็นคนกลางแล้วจะเรียกทั้งทางจุฬาแล้วเราเข้าไปพูดคุยกันใช่ไหม
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
เมื่อไหร่ครับ เมื่อไหร่เริ่มเมื่อไหร่ครับการพูดคุยทั้งสองฝ่ายครับ
ท่านมอบหมายให้ท่านปลัดนะครับ เป็นผู้ติดต่อกลับมา
เดี๋ยวทางท่านจะแจ้งกลับมาครับอันนี้ยังไม่ทราบได้
วันนี้ ดีสบายใจขึ้นไหมครับได้ยื่นหนังสือกับท่านรัฐมนตรีด้วยตัวเอง
ผมว่า
ส่วนตัว
สบายใจครับ
ทางสบายใจมากขึ้น คาดหวังว่าหลังจากนี้เราจะได้คำตอบที่ชัดเจนกว่านี้ไหมครับ
ใช่ครับ
ถามอุเทนถวายอีกนิดนึงครับกรณีถ้าเกิดว่าการประชุมครั้งต่อไปหรือการหารือระหว่างจุฬากับอุเทนถวายเนี่ย ไม่เป็นในทางบวกในมุมของอุเทนถวายเนี่ยเราจะมีการยกระดับยังไงต่อไปนับจากนี้บ้างไหมครับ
ก็ตอนนี้นะครับ มันเป็นเรื่องของอนาคตครับตอนนี้ที่เรากำลังทำอยู่ก็คือเราทำอย่างเต็มที่ที่สุดครับ วันนี้คือเราก็ได้มีการไปยื่นหลายที่ครับทั้ง ทาง ทรัพย์สินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ก็อวครับที่นี่ครับ แล้วก็จะไป รัฐสภาครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขอตัวก่อน
ก็เมื่อกี้ผมอยู่ข้างในนะครับก็เดี๋ยวขอให้เพิ่มเติมนะครับที่เราเข้าไปเราชี้แจงเรื่อง